สำหรับช่างทำผมนะครับที่เปิดร้านซาลอนแล้วเจอปัญหาลูกค้าผมแห้งเสียอย่างหนัก แล้วไม่รู้จะซ่อมผมยังไง หรือว่าอยากจะซ่อมผมแบบเหมือนฟื้นคืนชีพได้ในขั้นตอนเดียว แล้วเห็นผลชัดเจนในครั้งเดียวเนี่ยนะครับ Morphosis Framesi นะครับได้ออกแบบตัว Restructure นะครับเป็นซาลอนทรีทเมนต์นะครับสำหรับการดูแลลูกค้าในร้านซาลอนขึ้นมานั่นเองในการทำสาม step หรือเรียกได้ว่าสาม step ในการจัดระเบียบโครงสร้างเส้นผมแบบสมบูรณ์นั่นเอง โดยปกติเนี่ยผมของคนเราเนี่ยถ้าผมแห้งเสียอย่างหนักเนี่ยอันที่หนึ่งเลยจะเกิดจากการฟอก อันที่สองเกิดจากการดัด อันที่สามเกิดจากการหนีบผมบ่อยๆ หรือการใช้ความร้อนบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเกิดการทำลายเส้นผมทำให้เส้นผมอ่อนแอ เปื่อยยุ่ยนะครับ ซึ่งเมื่อเส้นผมเปื่อยยุ่ยแล้วเราต้องการการจัดระเบียบโครงสร้างเส้นผมใหม่ ให้เส้นผมเนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ทาง Framesi อิตาลีก็เลยดีไซน์ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น Restructure นะครับในซาลอนเพื่อให้ร้านซาลอน healing ผมลูกค้าให้เห็นผลได้ในขั้นตอนเดียว เหมาะสำหรับผมที่พังอย่างหนัก หรือต้องการซ่อมแซมเส้นผมนะครับ ตัวนี้ครับวิธีการใช้นะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวแชมพู เมื่อคุณสระแชมพูตัวแรกเนี่ยนะครับ แชมพูตัวนี้เนี่ยเมื่อสระแล้วมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดผมของคุณจะเริ่มแข็งตัวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เมื่อคุณสระปุ๊บผมคุณจะแข็งเลยนะครับ หลังจากที่ผมคุณเปื่อยๆมา ผมจะแข็งและยึดเกาะตัวกันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อคุณสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซับผมให้หมาดนะครับ ให้เรานะครับไปที่เก้าอี้นะครับ พยายามซับผมให้หมาดที่สุด และเราจะทาตัวเบอร์สองครับหวีทีละนิดทีละนิดให้เรียงตัวกัน ให้ทุกเส้นนะครับโดน Product ตัวที่สองนั่นเอง ซึ่ง Product ตัวที่สองเนี่ยจะทำหน้าที่สมานเส้นผมนะครับที่แห้งเสียเนี่ยเข้าหากันเหมือนเราเคลือบแก้วผมเลยครับ คล้ายๆเราเคลือบแก้วผมให้มัน connect ต่อกันจากผมที่เปื่อยก็จะแข็งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อคุณนะครับทำการเป่าผม ตัวที่สองนะครับ มีวิธีการทำสองแบบ แบบที่หนึ่งนะครับ คุณสามารถเอาเข้าเครื่องอบเฉยๆ นะครับ กับแบบที่สองคุณเป่า นะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวผมนะ ผมแนะนำนะครับ ให้คุณเนี่ยเข้าเครื่องอบหรือเข้าเครื่องวงแหวนเฉยๆก็ได้นะครับ โดยอุณหภูมินะครับไม่ต้องร้อนมาก เพื่อให้มีความอุ่นๆ ให้ตัวเบอร์สองเนี่ยได้ทำงานกับเส้นผมนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องวงแหวน หรือว่าไม่มีเครื่องคุมอุณหภูมิ คุณสามารถใช้เครื่องอบลมก็ได้ครับ ที่ปล่อยลม หรือคุณจะใช้ไดร์เป่าผมค่อยๆปล่อยเป่าก็ได้นะครับ ให้แห้งนั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อแห้งแล้วนะครับ ให้คุณทิ้งเวลา ห้า นาทีนะครับ ให้ผมเย็นตัวลงและไปล้างน้ำ เมื่อคุณล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณลงเบอร์สาม ตัวเบอร์สามเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับ เพิ่มความชุ่มชื้น หลังจากที่คุณจัดระเบียบโครงสร้างนะครับ ให้ผมเนี่ยเรียงตัวแข็งตัวยึดเกาะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ผมเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้น เรียงตัวมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ชุ่มชื้นมากขึ้นนั่นเอง เมื่อคุณได้รับการบริการจากร้านซาลอนหนึ่งถึงสองและสามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางซาลอนเนี่ยก็ควรจะแนะนำนะครับตัว home care ที่กลับบ้านไปดูแลเส้นผมให้กับลูกค้าหรือ Restructure Home Care ตัวนั้นเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ maintain ตัวทรีทเมนต์ที่อยู่ในร้านซาลอนของคุณเนี่ยได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติคุณทำทรีทเมนต์ซาลอนออกจากร้านไปแล้วเป็น Restructure เมื่อคุณสับตัว Restructure ใส่ Treatment Restructure หรือ Elixir หรือตัวสเปรย์ Restructure เมื่อเหมือนเรา maintain เส้นผมนะครับที่เราสระผมหนึ่งครั้ง แล้วทรีทเมนต์ที่ทำในซาลอนทยอยหลุดออกไป เหมือนเราเติมกลับขึ้นไปให้ผมเนี่ยยังคงสภาพการรักษาโครงสร้างเส้นผมต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง ตัวนี้ครับก็คือเป็นซาลอนเซตสำหรับคนที่ผมแห้งเสียอย่างหนัก ตอบโจทย์ร้านซาลอนที่เจอปัญหาลูกค้ามีปัญหาเยอะๆนั่นเองเกี่ยวกับผมพังแห้งเสียเปื่อยยุ่ยนั่นเองครับ